สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วครับ มาเบิ่งนาข้าวแปลงเก่าครับ ผมถ่ายเบิ่งตั้งแต่อันเพิ่นดำนามื้อแรกเนาะครับผม ตอนนี้ ข้าวงามแตกกอแล้วครับ แตกกอตอนนี้อ่า ตะวันยามมื้อแลงเนาะครับผมยามมื้อแลงแดดร่มลมเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งอยู่อันใกล้ๆเนาะ อันนี้ยังบ่ทันค่ำดอก ตอนนี้เวลาหกโมงแลงนะครับ หกโมงแลงหน้าฝนนี่มันจะนั่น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 มืดเนาะ เพื่อนน่ะไก่ก็ลงไปหาเคลียร์ กินมดกินแมงน้ำหน้าเขาเนาะ อ่ะผมสิลงไปย่าง พาพี่น้องลงไปเบิ่งเขาเนาะ สำหรับหน้าทงนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามที่บ้านของสายันวันรุ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบเนาะ อ่ะลงมาแล้วนะครับ ย่างจะมาอ่าหอดให้หน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องเบิงเนาะให้หน้าเขา นี่ครับ หมูไก่หมูไก่ เบิ่งดูท่วมหลังไก่แล้วดิเห็นตั้งแต่ข้อกระดอแกแดนเห็นบ่ โอ้ เบิ่งเบิ่งแอน เบิ่งมันไหนแตกกอด้วยครับเขาเขาหน้าดำครับ เขาหน้าดำ เพื่อนนะ สุดยอดอยู่เด้ งามเร็วนะครับเขานี่งามเร็วอีหลี เพื่อนนะ เมื่อคลิปนั่นผมย่างย่างไปเห็นตัวย่างไปจากหัน ย่างขึ้นพูนนะครับย่างขึ้นไปทั้งคู่ย่างขึ้นไปทั้งคู่ แล้วก็ย่างมาลงลงมาให้นี่แหละครับ ให้นั่นแต่บ่งามบันไดนะให้สุดท้ายมันเป็นโน่นนะครับน้ำมันบ่ น้ำมันบ่อัน น้ำบ่ถึงเนาะ หรือว่าหญ้าหลายอยู่เด้นี่ นะครับ หญ้าหลายอยู่ ก็บ่เป็นหยัง ถ้าปีนี้ถือว่าโอเคเด้เขา โอ้ยเป็นแต่ใส่เบ็ดกบดีแท้นี่ นี่บ้านสายันนะครับเมื่อกี้ผมมายืนท่าอยู่ทั้งหันละ นะครับ โอ้โหสวยสวยงามสวยงาม ปาดเบิ่งก่อเขาพี่น้อง โอ้ให้นี่น้ำดีค่าขนาด เบิ่งก่อเขาเด้อ โอ้โห ขนาดอันบ่ทันได้นั่นเด้นี่ แต่แต่เก่าแต่ละปีนี่โอ้ยมันบ่ทันได้อัน บ่ทันได้อันเป็นกกเป็นกอเด้ปีนี้น่ะ ฝนมาแต่หัวปีเนาะ ฝนมาแต่หัวปีมันก็เลยได้อัน ได้อันดำนาแต่หัวปีเนาะ หลังสงกรานต์ได้ตกกาแล้ว โอ้อันนี้ ให้นี่กับคักคือกันครับนี่ให้นี่ว่าบักหอยบักหอยมันกินเนาะ นี่บักหอยกินแล้วก็น้ำท่วมในสูบน้ำออกเนี่ยหน้าให้นี่ เออหันเป็นเป็นเบื้องเนี่ยอ่ะปล่อยเพิ่นกับปล่อยจังซั่นละแต่ว่าเขานี่ก็จะเป็นหมากเป็นห่วงคัก โอ้ย ตะสะอ้อนนะครับ มา ย่างทงหน้าคือเก่าครับพี่น้อง มาย่างเบิ่งทงหน้าคือเก่าเนาะ มาธุระนะครับ มาเมื่อนี้ไฟดับตัว <laughs> ไฟห้องอัดดับ เหตุงานอยู่ดีๆนะครับส่งงานแล้วปึ๊กอ่าเรียบร้อยเลย ไฟดับปุ๊บอ่ะออกไปหาพักผ่อนหย่อนใจกันนะว่าซั่นเด้ทั้งมันถึงเวลาเลิกงานพอดีแล้วเนาะ ห้าโมงหกโมงยามมื้อแลงนะครับ ก็เลย มา เล่นนะครับมากินข้าวแลง พีละ <laughs> พากันมาเบิ่งงานกันนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปมันหลายมื้อแล้วครับ ย้อนว่ามันมันมันบ่ บ่พอสิได้ถ่ายแล้วเนาะก็เลย อ่ะบ่ถ่ายตั้งแต่พุ่นเด้แม่นบ่เนาะตั้งแต่ต้นเดือนหมดตัวมื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วเด้ มื้อนี้วันที่สิบ วันวันวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเป็น ว้ายสิบมื้อละ นะครับ <laughs> เริ่มกันแล้วไปเนาะนะครับ เริ่มมันกำนันแยมปูกับหลานหน่อยหรือยังเนาะครับผม คือเก่าเด้อยังอยู่คือเก่านะ ด้วยภารกิจก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิปลง ก็จะพยายามถ่ายนะครับถ่ายให้ต่อเนื่องนะครับ มันก็ยากนำการนำงานนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยากนำมันการงานมันบ่ บ่สะดวกในการถ่ายเนาะบ่สะดวก ก็เลย บ่ได้ถ่ายเนาะ เอ้า ในในเมื่อมาจังซี่ก็โอ้ยคิดฮอดพี่น้องก็อ่ะถ่ายเข้าสู่เพิ่นเบิ่งกันนะซั่นดอก กระทั่งเจ้าของอ่อนซ้อนนำล่ะ <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนว่า เขามันงามปีนี้ เนี่ยมองบ่งามก็ได้มองอันนี้น้ำท่วมนี่เนี่ยน้ำน้ำเหยียบนี่บ่งาม บ่งามคือมันบ่มีต้นเขาถ้ามันมีต้นเขาแล้วสุดยอด เบิ่งก่อเขามันตีออกพะยะพี่นี้นะครับตีออกไอ ออกไปทางข้างก็ยังไอ้ก็ยังก่อตะไคร่นี่ มันบ่แม่นกีดีดิ เขาต้นเดียวนี่ได้เป็นสามสิบสี่สิบมันห่วงพุ่นเด้ เขาก่อเดียวนี่ โอ้ย เห็นแล้วชื่นใจ <laughs> ชื่นใจจริงๆนะครับ คงจะบ่ได้ถ่ายบ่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 ถ่ายยาวดอกคลิปนี้ ตรงที่มีน้ำมันก็งามตรงให้ให้บ่มีน้ำนะครับให้บ่มีน้ำมันก็จะบ่ได้เท่าที่ควรเนาะ บ่ได้เท่าที่ควรบ่เต็มร้อย ก็คือมัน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 จะแห้ง แต่ว่าส่วนที่มันได้น้ำนะครับนี่ ได้น้ำนี่ก็เขียว นะครับ เขียวงาม ไปเบิ่งมุมนี้กันนะ ผมว่ามันเห็น นี่ผักอีเหี้ยนบ่ โอ้นมุมพุ่นนะครับ อันนี้เสียดายช่วงที่เพิ่นดำหน้าเนี่ยมันหน้าอันมันไอ้น้ำมัน น้ำมันมาคักโพดนะครับฝนบ่เซาตกจักเทื่อ ป่านนี้เพิ่นก็เลย บ่มีกล้ามาสามนะครับ บ่มีกล้ามาสามก็เลย อ่ะปล่อยเลยนะครับ เอาได้ซ้ำนี่ละ ก็ดีกว่ามันแหลงนะครับ <coughs> ผักบุ้งตัวนี้ โอ้ผักบุ้ง เนี่ย โอ้งาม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  ผมว่าให้ขึ้นไปทางนี้จักเถอะผมสิขึ้นไปซ่องเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้มันเป็นถนนเลยตัวนี้ โอ้โห เป็นถนนตรงนั้นเป็นห้วยเป็นคลองน้ำเป็นห้วยนะครับ เออหน้าท้องนี้ดำรุ่นนี่ เห็นเขาเจ้าดำอยู่ ดำรุ่น บ่ให้แตกกอคักมันได โอ้งามหน้าตีนบ้านนี่งามครับ สุดยอดสุดยอด อ๋อ นี่บ้านสายันวันลุง บ้านดงแสนแผงครับ อำเภอ ตำบลคอกสร้างอำเภอ สะไข่นะครับ อำเภอสะไข่จังหวัดหนองคาย ก็บ่ไกลเด้ก็เศร้ากว่าโลจากไอ้บ้านกำนันแยมมาเนี่ย บ่ไกลนะครับแล่นรถมาหากันเนี่ย ขี่รถอัน ยี่สิบสามสิบนาทีก็ฮอดนะครับ เศร้ากว่าโล ครับ ถือว่าโอเคอยู่ นี่ทางในบ้านนะครับเข้าไปในบ้าน สุดยอดนะครับ อ่าพาพี่น้องมายางเลาะทงเนาะ มาชมบรรยากาศนะครับเนี่ย ยางอยู่ทางแดงครับทางแดง ทางไปหน้า โอเคได้ยินเสียงเพลงแว่วๆเสียงเสียงเพลงนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สัมฤทธิ์นะครับกำนันแย้มปูกับหลานน้อยนะครับพามาเบิ่งหน้าเขานะครับ เราคงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เห็น หน้าเขาแล้วก็อดบ่ได้นะครับมาถ่ายคลิป อ่าที่ว่าโอ้ถ่ายตั้งแต่หม่องเก่าแท้ว่าซั่น มันก็หม่องเก่าล่ะเพราะว่าอยากจะให้พี่น้องติดตามมึงว่าเออหม่องเนี่ย ตั้งแต่คลิปตั้งแต่เพิ่นดำมันเป็นจังซี่แล้วก็พออัน ช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้วเนาะผมก็มาถ่ายระบาดมาอีกช่วงนี้โอ้เขามันงามเร็วอีหลีครับพี่น้องก็เลยมา ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามคือเก่านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมฝากช่องในเด้อฝากช่องใหม่ ช่วงนี้เฮ็ดเพลงลงช่องตัว ช่องอ่า ฮักขามของนะครับเป็นแต่งขึ้นมานะครับเป็นแต่งเรื่องขึ้นมาผูกเรื่องขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นให้มันเป็นอ่าซีรีส์นะครับ เฮ็ดให้มันเป็นซีรีส์เพื่อว่าจะเอาเพลงนี้ลงแล้วก็เอาเพลงนี้ลงเพลงก็ เอาไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะ เป็นอ่าเรื่องราวของชีวิตของอ่าหนุ่มไทยกับสาวลาวนะครับ กับผมนี่แหละคิดให้ผมนี่แหละผู้เฒ่าผู้เฒ่าไทยกับอันผู้สาวเล่าวนะครับ ผู้เฒ่าไทยกับผู้สาวเล่าวมาอันพ่อกันแล้วก็มักกันแล้วก็เลยเอากันก็เลยจีบกันก็เลย ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วก็เลยประมาณนั้นล่ะ เอ้าสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าติดตามช่องให้ในเด้อ อ่าผมจะอ่าฝากลิงก์ไว้อยู่ใต้ใต้ใต้คลิปนี้เนาะกดเข้าไปให้กำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ